สวัสดีครับ ครับท่านนักลงทุนครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมบรรยายซูมนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับว่า ครั้งนี้เนี่ยอาจจะตะกุกตะกักบ้างผมไม่เคยบรรยายซูมที่นานขนาดนี้มาก่อนนะครับFBI ครั้งนี้เนี่ยเป็น FBI ครั้งที่8นะครับครั้งที่8ที่เคย สอนมาได้ไป2014ถ้าไม่รู้ที่8นะครับแล้วก็เนื้อหาเนี่ยก็มีการผสมผสานระหว่าง สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบัน แล้วเราสามารถ forecast ในอนาคตนะครับ ผมขออนุญาตนะครับว่า อันนี้เป็น Fund Flow 101 นะครับดูจากรายชื่อแล้วเนี่ยบางท่านเนี่ยเคยลงมากกว่า 5 ครั้งนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าติดตามมาขนาดนี้นะครับ บางท่านเคยลงปีแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดท่านลงปีแล้วเนี่ยท่านจะเห็นนะครับว่า หุ้นบางบริษัทเนี่ย ที่เราเรียนปีแล้วเนี่ย ขึ้นราคาขึ้นมา 4-5 เท่านะครับ 4-5 เท่านะครับไม่ใช่ 4-5% นะครับ ผมเลยคิดว่ามันเป็นเรื่องของการผสมผสานระหว่างตัวการดู Fund Flow การดู Business Model การดู Earning นะครับฉะนั้นคลาสนี้เนี่ยเป็นการผสมผสานทั้งหมดเลยนะครับ การดู Fund Flow เนี่ยเป็นการมองเรียกว่าเป็นต้นน้ำเลย นะครับพอมองต้นน้ำเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือท่านต้องเข้าใจเศรษฐศาสตร์ก่อน เศรษฐศาสตร์ถ้ามอง top down ให้ได้นะครับถ้าเกิดท่านมอง top down ได้แล้วเนี่ย ท่านก็สามารถหาจาก valuation ได้นะครับ ใน session ของผมเนี่ยนะครับก็ต้องขอบคุณครั้งนี้นะครับที่ทาง CSI เนี่ยนะครับได้มีการจัดมีอาจารย์ท่านอื่นมานะครับ อาจารย์วีรพงศ์นะครับ นะครับแล้วก็อาจารย์หลายท่านที่ก็มาช่วยนะครับซึ่งเป็นการปูพื้นฐานเนี่ยนะครับผมคิดว่าจำเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยนะครับพอเรียนเสร็จนะครับก็บอกโอ้โหทำไมมันไม่รู้เรื่องเลยนะครับถ้าเกิดท่านรู้เรื่องครั้งแรกเนี่ยถือว่าเก่งนะครับถือว่าเก่งมากเลยนะครับผมใช้เวลาเกือบ30 ปีในการเข้าใจนะครับท่านใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับในการเข้าใจเนี่ยถือว่าเก่งนะครับ ผมขออนุญาตนะครับว่า อาจารย์จิตตาก็มาช่วยเรื่องเกี่ยวกับ valuation ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่นะครับ ช่วยเปิดพื้นฐานให้ท่านนะครับ ผมขอเริ่มใน session แรกเนี่ยเป็นเรื่อง Fund Flow 101 นะครับ Fund Flow คืออย่างนี้นะครับ ปกติเนี่ย เราต้องดูเรื่องเกี่ยวกับปกติเราดูผลกำไรของหุ้นนะครับซึ่ง นักลงทุนที่ดูผลกำไรของหุ้นเนี่ยนะครับก็จะสามารถคำนวณ valuation ได้ แต่ต้นตอของผลกำไรของหุ้นเนี่ยนะครับ ต้นตอของเขาเนี่ยมาจากนโยบายธนาคารโลกเนี่ยนะครับธนาคารกลางโลกเนี่ยนะครับ Global Central Bank เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดท่านดูเนี่ยนะครับตั้งแต่สมัยการเกิดวิกฤตตัวโควิด -19 มาเนี่ยนะครับธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ยอัดฉีดเม็ดเงินมาเนี่ยร่วมๆมากกว่า 12-13 ล้านล้านเหรียญนะครับ นั่นคือเฉพาะตัวเม็ดเงินที่อัดฉีดโดยธนาคารกลางโลกนะครับ แต่ ยังไม่รวมพวก fiscal policy นะครับพวก helicopter money นะครับ helicopter money เนี่ยพวกนี้เนี่ยมันเป็นนโยบายการคลังนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมากกว่าประมาณเกือบ10 กว่าล้านล้านเหรียญนะครับ สังเกตนะครับว่าในวิกฤตโควิด -19 เนี่ยใน1ปีที่ผ่านมาเนี่ย เม็ดเงินที่อัดฉีดเข้าไประบบเนี่ย มันมากกว่าสมัยก่อนตอนเกิด Hamburger Crisis นะครับ ตอนเกิด Hamburger Crisis เนี่ย เม็ดเงินเนี่ย อาจจะขนาดนี้นะครับแต่ใช้เวลา 5-6 ปีนะครับ ซึ่งรอบนี้ใช้เวลาไม่ถึง10ไม่ถึง 6 เดือนนะครับอัดฉีดเข้าไปนะครับ บางประเทศยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะครับ บางประเทศยังใน emerging market เนี่ยยังไม่จบนะครับ บางประเทศอยู่ใน peak ของ crisis นะครับ แต่ว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเขาฟื้นตัวได้เร็วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับว่านโยบายธนาคารกลางโลกเนี่ยมีผลต่อเรื่องของผลกำไรต่อหุ้นนะครับ แล้วรอบนี้เป็นรอบที่แปลกมากนะครับ ถ้าเกิดท่านสังเกตนะครับว่า บาง sector เนี่ยก็จะ outperform เลย บาง sector ก็จะไม่ perform เลย ฉะนั้นเนี่ยรอบนี้การฟื้นตัวเนี่ยเป็นลักษณะ divergent นะครับ ไม่ใช่ across the board นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ sector ไหนเนี่ย sector ที่เป็นความต้องการของคนทั้งโลกนะครับ อาทิเช่นพวกEV นะครับ นะครับ ปีแล้วเนี่ยเราเรียนหุ้น EV ตัวหนึ่งนะครับ ราคา2-3บาทแถวนั้นนะครับ ตอนนี้มันขึ้นมา 8-9 บาทแล้วนะครับ 4 เท่านะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเรามาศึกษากันนะว่า เราจะเจอหุ้นที่เป็น megatrend ยังไงนะครับ ถ้าเราอ่านนโยบายการเงินธนาคารกลางโลกได้เนี่ยเราสามารถ position ตัวเองนะครับว่าเราจะเพิ่ม weight ลด weight ยังไงนะครับ ถัดมาเนี่ยนะครับนโยบายกลางท้องถิ่นนะครับ สังเกตนะครับว่าเมื่อไหร่ตอนนั้นเนี่ยเมื่อสมัยสัก4-5 ปีแล้วเนี่ยเรามีนโยบายรถคันแรกนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยจะสังเกตครับว่า ตัว รถนะครับ ที่ซื้อคันแรกเนี่ยถูกโปรโมทเร็วจำนวนรถขายเร็วนะครับฉะนั้นเนี่ยการเข้าใจระหว่าง2-3อันเนี่ยนะครับหรือว่า เมื่อประมาณสัก4-5 ปีแล้วเนี่ยหรือ5-6 ปีแล้วเนี่ยเรามีนโยบายเรื่องเกี่ยวกับการให้ PPA ของ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับบางบริษัทเนี่ยได้8บาทนะครับบางบริษัทได้6บาท50นะครับบางบริษัทได้feed-in tariff 4บาท50อะไรอย่างเงี้ยนะครับบางบริษัทตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยก็ tariff ก็ลดลงมานะครับจะสังเกตนะครับว่า ทั้ง2ปัจจัยเนี่ยใครอ่านออกเนี่ยก็สามารถหาหุ้นที่เป็น megatrend ได้นะครับวันนี้เรามาศึกษาหุ้นที่เป็น megatrend นะครับ นโยบายท้องถิ่นนี่ดูยังไงนะครับสังเกตนะครับว่าเป็นนโยบาย policy ที่ออกมานะครับหรือยกตัวอย่างในเร็วนี้นะครับก็คือนโยบายเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนนะครับให้สมาคมโรงพยาบาลเอกชนนะครับทำเป็นคู่สัญญานะครับในการนำเข้าวัคซีนได้นะครับฉะนั้นต่างๆสังเกตนะครับหุ้นโรงพยาบาลเนี่ยนะครับคนที่ถือ3เดือนที่แล้วเนี่ย3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยได้กำไรเยอะ เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ถือปีละทั้งปีเนี่ยหุ้นโรงพยาบาลท่านไม่ขยับเลยนะครับแต่ว่าคนที่ถือหุ้นโรงพยาบาล3เดือนนี้ก็ได้กำไรนะครับ ฉะนั้นสังเกตนะครับว่าผมจะเน้นวันนี้จะเน้นตรงนี้เลยนะครับการเติบโตเรื่องเกี่ยวกับนโยบายทางการกลางโลกนโยบายกลางท้องถิ่นนะครับซึ่งตรงนี้จะมีผลต่อกำไรนะครับ คราวหน้าจะศึกษาเรื่องการวิธีการประเมินกำไรของแต่ละบริษัทนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปหาราคาหุ้นนะครับแน่นอนเรื่องอัตราดอกเบี้ยมูลค่าหุ้นการเติบโตนะครับ ส่วนชดเชยความเสี่ยงที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ การประเมินมูลค่าหุ้นจะรู้ว่าบริษัทไหนเนี่ยที่ราคาสะท้อนถึงความเสี่ยงไปแล้วเนี่ย บริษัทพวกนั้นน่ะน่าสนใจมากเลยอาทิเช่นผมยกตัวอย่างนะครับ เมื่อตอนเราปิดสนามบินนะครับเมื่อประมาณปี 2008 นะครับ 2009 เนี่ยนะครับช่วงนั้นเนี่ยใครซื้อหุ้น AOT เนี่ยนะครับณวันนั้นเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ได้ไป30กระเด้งแล้วนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมาสะท้อนความเสี่ยงทุกอย่างเข้าไปแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับท่านจะมองออกยังไงว่า นโยบายของแต่ละอย่างเนี่ย นโยบายทางการกลางโลกนโยบายการท้องถิ่นท่านต้องมองออกยังไงนะครับ อันนึงเนี่ยที่ผมเน้นเสมอนะครับว่า ท่านต้องมองเรื่องเทรนด์มองเรื่องธีม นะครับมองเรื่องธีมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย มันมีการศึกษาบางอย่างอาทิเช่นพวก Big Data นะครับ ปีแล้วเนี่ยมีหุ้นไก่นะครับผมว่าไอ้หุ้นไก่ปีแล้วจะ outperform นะครับหุ้นไก่หุ้นหมูเนี่ยจะ outperform แต่ผมบอกว่าปีนี้จะไม่ perform เลยนะครับเหตุผลนะครับผมบอกว่า มันมีเรื่องของการใช้ Big Data เข้าไปเนี่ยนะครับก็คือ Big Data คืออย่างนี้ครับว่า Big Data ค้นพบว่ามีจำนวนการสั่ง นะครับของวัตถุดิบที่ใช้เลี้ยงอาหารหมูเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับซึ่งหมายความว่าไงครับอีกหน่อย supply หมูจะเกิดมามหาศาลในปีนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วท่านเห็นนะครับว่าหุ้นไก่หุ้นหมูเนี่ยบางบริษัทเนี่ยไม่ perform เลยนะครับเหตุผลนะครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าพอท่านศึกษาตั้งแต่ต้นน้ำนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำมาเนี่ยท่านก็จะทราบเลยครับว่าเรา จะทราบยังไงว่าหุ้นตัวไหนจะ perform นะครับ เสร็จแล้วเมื่อราคาหุ้นขึ้นไปมากๆเนี่ยนะครับเมื่อ fund flow ไหลเข้าเยอะๆนะครับ มูลค่าหุ้นอาจจะ PE 50 เท่า 100 เท่าเนี่ยนะครับ แต่ว่าการเติบโตเนี่ยไม่สามารถที่จะเติบโตทันนะครับ ราคาหุ้นก็เกิดฟองสบู่นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย มีการใช้นโยบายการเงินแบบเข้มงวดนะครับเข้มงวดนะครับ มันก็เกิดฟองสบู่แตกแต่ช่วงระหว่างฟองสบู่ถึงฟองสบู่แตกเนี่ยนะครับ ไอการใช้นโยบายการเงินแบบเข้มงวดเนี่ยบางทีเนี่ยเฟดเขาจะเลี้ยงไว้นะครับเขาจะไม่แตกทันทีนะครับปกติเนี่ยฟองสบู่จะ bubble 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 นะครับเราไม่รู้เลยนะครับจนกระทั่งเราเข้าไปอยู่ในฟองสบู่แล้วแล้วก็รู้ว่านั่นคือฟองสบู่แตกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ารอบนี้เหมือนกันนะครับเฟดก็จะเลี้ยงนะครับจะให้คำปลอบประโลมนะครับว่า เรื่องเกี่ยวกับนโยบายการเงินผ่อนคลายแบบ จะ ยังค่อยเป็นค่อยไปนะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมว่าทุกรอบก็จริงเป็นอย่างนี้นะครับว่าฟองสบู่ทุกรอบเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นลักษณะที่ว่าการเติบโตมานะครับ valuation มานะครับเสร็จแล้วสภาพคล่องที่มากเนี่ยนำไปสู่เรื่องของตัว ราคาหุ้นที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยวันดีคืนดีเนี่ยเฟดก็ยังพูดว่าเนี่ย ต้อง tightening มันสมัยเบน เบอร์นันเก้พูดเมื่อปี 2013 เนี่ยนะครับว่าต้อง tightening และต้อง QE tapering ลดขนาดการซื้อสินทรัพย์นะครับ ปีนี้คราวนี้เราก็มาศึกษานะครับว่าเราอยู่ใน stage ไหนนะครับ ปีแล้วเนี่ยบังเอิญเราอยู่ใน stage นี้นะครับว่าตอนที่ว่าเฟดกำลังอัดฉีดเข้ามานะครับอัดฉีดเข้ามาแล้วผมก็คำนวณเม็ดเงินให้ว่ามันเกือบ 10 กว่าล้าน15 ล้านล้านเหรียญนะซึ่งตรงนี้มันทำให้หุ้นขึ้นได้นะครับแล้วเราหาหุ้นที่ outperform นะครับหุ้นอย่าง JMart Singer JMT ปีแล้วเราศึกษาหมดนะครับหุ้นกลุ่มชิปปิ้งกลุ่มโลจิสติกปีแล้วเราศึกษาหมดนะครับฉะนั้นเนี่ยเราสังเกตนะครับว่า รอบนี้เราจะหาหุ้นอะไรบ้างนะครับก็เป็นการผสมผสานระหว่างการ ทั้ง เป็นการผสมผสานทั้งโมเดลพวกนี้ ลงเข้าไปนะครับ ผมขออนุญาตว่า เราอยู่ในช่วงของภาวะวิกฤตโควิด -19 นะครับหลายท่านก็ เพิ่งตื่นขึ้นมาฟังนะครับยังอยู่บนที่นอนด้วยนะครับบางท่านนะครับโอ้โหเห็นเลยนะครับซูมผมนี่ซูมพิเศษเลยครับบางท่านอยู่ในที่นอนนะครับ บางท่านเนี่ยทานเข้าไปดูไปนะครับนะครับของผมนี่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเสบียงเพียบเห็นข้างหลังไหมครับนะครับอันนี้เรามาสบายๆนะครับวันเสาร์เนี่ยอากาศน่านอนมากเลยนะครับผมเองก็มาไลฟ์ที่ออฟฟิศนะครับเพราะ ว่าคือมันเป็น leased line นะครับถ้าถักไลน์ที่บ้านเนี่ยมันจะเป็นพวก Wi-Fi ซึ่งมันจะมีสะดุดบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดท่านสะดุดเนี่ยท่านรีบ raise ประเด็นขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่า จะได้รู้ว่า leased line ผมมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เราอยู่ในภาวะเรียกว่าวิกฤตโควิด -19 นะครับ ผมขออนุญาตใช้คำว่าเป็น global health crisis นะครับ global health crisis เนี่ยรอบนี้เนี่ยนะครับจะมีหลาย wave ของเรื่องของไวรัสเนี่ยนะครับเราเจอไวรัสเดลต้าใช่ไหมครับผมเชื่อว่าไวรัสเนี่ย เดลต้าเนี่ยสุดท้ายก็มีวัคซีนนะครับ วัคซีนเนี่ยอาจจะเป็น new version นะครับ new version เนี่ยเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sinovac Sinopharm หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมี new version แน่นอนนะครับหรืออาจจะเป็นวัคซีนตัวตายแต่ว่ามีแอนติบอดีของเดลต้าเข้ามาด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าไม่ใช่ประเด็นนะครับประเด็นคือเราจะฉีดวัคซีนได้เร็วขนาดไหนนะครับนั่นคือประเด็นมากกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเชื้อกลายพันธุ์นะครับสู้สมองมนุษย์ไม่ได้นะครับสมองมนุษย์เนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะครับ สิ่งที่ผมเน้นมา8ปีเนี่ยผมเรียนท่านนักลงทุนนะครับว่าสมองมนุษย์เนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะครับฉะนั้นเนี่ยคือท่าน ผมคิดว่าท่านต้องมี สมองที่เรียกว่า มี ทานอาหารที่บำรุงสมองนะครับทานอาหารที่บำรุงความคิดต่างๆนะครับ สื่อสิ่งที่เรียกว่ามีประโยชน์ต่อสมองสื่อสิ่งที่มีประโยชน์ต่อจิตใจนะครับแล้วท่านจะค้นพบหุ้นที่มันมหัศจรรย์ขึ้นมาได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับว่าใน global health crisis เนี่ยนะครับเรื่องของวิกฤตเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะครับนำมาสู่เรื่องของ super cycle ของเม็ดเงินทางการเงินและเม็ดเงินทางการคลังนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันเป็น divergent recovery นะครับ ผมขออนุญาตใช้คำว่าเป็น K-shape recovery K ท่านดูคำว่า K นะครับ K เนี่ยบาง sector จะขึ้นเร็วบาง sector ก็จะลงเลยนะครับตัว K เนี่ยนะครับ sector ที่ขึ้นเร็วเนี่ยมีอะไรบ้างท่านดูนะ1พวกเทคโนโลยีนะครับ2คือพวก เกี่ยวกับ healthcare นะครับ3นะครับคือ พวกที่เลี้ยงเกี่ยวกับ fintech นะครับสังเกตนะครับว่าท่านที่มีลูกหลานเนี่ยศึกษา3 sector เนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น the winner สำหรับ the next ทศวรรษนี้นะครับส่วน ตัว K ขาลงเนี่ยนะครับก็จะเป็น sector ไหนครับ พวกโรงแรมใช่ไหมครับพวกโรงแรมพวกเกี่ยวกับ ร้านอาหารเนี่ยเมื่อมาสัก 3-4 ปีแล้วเนี่ยทุกคนอยากทำหมดเลยนะครับทุกคนอยากเสพคำว่า experience นะครับ experience ร้านอาหารบางที่ทำดีมากนะครับผมเคยไปทานเนี่ยอาหารเนี่ยนะครับคอร์สหนึ่งเนี่ยบางที 4-5 พันก็มีนะครับก็คืออยากเสพอยากลองทานอาหารที่เรียกว่าเป็น เป็นสิ่งที่เรียกว่า เฉพาะเจาะจง exclusive นะครับแต่ปัจจุบันร้านอาหารเนี่ยก็ อาจจะไม่สามารถทนต่อวิกฤตโควิด -19 ได้ก็ปิดไปเยอะนะครับจะสังเกตนะครับว่ารอบนี้เนี่ย มันเป็นวิกฤต10 ปีนะครับ10 ปีเลยนะครับเดี๋ยวผมให้เรียนให้ทราบนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้เราจะเกิดหลังโควิดนะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องอยู่ใน sector ที่ถูกนะครับ sector ที่ถูกต้องนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับก็คือหลังวิกฤตโควิด -19 เนี่ยนะครับที่ผมบอกนะเทคโนโลยี healthcare นะครับรวมทั้งอีกอันนึงเนี่ยที่คนยังไม่ตระหนักเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ พลังงานสะอาดนะครับ Clean Energy เนี่ยเป็น mega trend นะครับท่านสังเกตไหมครับว่า เกิดน้ำท่วมใหญ่ประเภท100 ปี ที่ประเทศจีนนะครับน้ำท่วมใหญ่นะครับที่ยุโรปนะครับ ยุโรปมีคนเสียชีวิตประมาณ 20-30 คนเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับแสดงว่าคือเรื่อง Clean Energy เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เรียกว่า ทุกประเทศต้องมาให้นโยบายกันแล้วนะครับ รวมทั้งการเกิดภัยแล้งนะครับที่แคลิฟอร์เนียต่างๆเนี่ยพวกนี้เป็นผลกระทบของภาวะโลกร้อนนะครับฉะนั้นเนี่ยผมเลยเรียนนะครับว่า รอบนี้เนี่ยเป็นวิกฤตเกือบ10 ปีเลยนะครับคนที่มองวิกฤต10 ปีออกเนี่ยก็จะมองหุ้น position ถูกนะครับ จะสังเกตนะครับหุ้นอย่างสถาบันการเงิน retail นะครับต่างๆเนี่ย ตั้งแต่วิกฤตโควิดมาเนี่ยกลับไม่ perform เลยนะครับหุ้นกลุ่มธนาคารราคาปัจจุบันนะครับมันเท่ากับเมื่อปีแล้วเราเรียนเลยนะครับสำหรับคนที่เรียนปีแล้วเนี่ยก็จะทราบนะครับว่า ช่วงที่เราเรียนปีแล้วนะครับ ช่วงที่เราเรียนปีแล้วเนี่ยราคาธนาคารก็อยู่แถวนี้ปัจจุบันกลับมาที่เดิมอีกแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยคือจะสังเกตนะครับว่า ถ้าเราอยู่ใน position ที่ถูก sector ที่ถูกเนี่ยเราสามารถที่จะ enjoy เรื่องเกี่ยวกับความคิดต่างๆได้นะครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
เหมือนกับอาจารย์ยังไม่ได้กด share screen นะครับ
ไม่ยังไม่กดอะไรนะ
ยังไม่ได้กด share screen ครับอาจารย์
ยังไม่ share screen เลยครับอ๋อเหรอ
ใช่